โยมสามารถถวายอาหารโดยเอ่ยชื่อได้ เรียกว่าคณะโภชนะนะ แล้วก็ปรัมปละโภชนะ ปรัมปละก็คืออาหารที่มาทีหลัง อาหารที่มาทีหลังคืออย่างไรอ่ะ โยมได้นิมนต์พระฉันเช้า หรือฉันเพลในวันพรุ่งนี้นะ นิมนต์พระฉันเพล เนี่ยพรุ่งนี้โยมป้อมจะมาถวายเพลที่ศูนย์นี้นิมนต์พระ ฉันเพลที่นี่ พระก็รับจะฉันเพลที่นี่ แต่เวลาพรุ่งนี้มันมีกิจเร่งด่วน กิจเร่งด่วน โยม ต้องการจะถวายอะไรถวายจีวรเงี้ย แต่ให้ไปรับผ้าจีวรที่กรุงเทพ นั้นก็นิมนต์ท่านฉันอาหารเพลที่กรุงเทพเลย งั้นอาหารที่โยมนิมนต์ทีหลังเนี่ยเรียกว่าอาหารมาทีหลัง อาหารที่เป็นปรัมปละนะมาทีหลัง ปกติไม่ใช่ฤดูการทำจีวรเนี่ยพระ ฉันไม่ได้ ไปฉันไปรับนิมนต์อีกไม่ได้นะ ถ้าไปรับอีกเป็นอาบัติ คราวนี้ก็โยมนิมนต์ไปรับผ้า แล้วก็นิมนต์ฉันเพลก็เลยไม่ฉันที่นี่ไปฉันเพลที่นู่น แบบนี้ เรียกว่าปรัมปละโภชนะฉันได้ไม่เป็นอาบัติ สาเหตุมันก็มีมูลเหตุ มีมูลเหตุก็คือ มีคนจน นิมนต์พระพุทธเจ้าไปฉันพร้อมด้วยพระสงฆ์ ตอนนี้ก็พระพุทธเจ้ารับแล้วก็คณะสงฆ์ก็จะต้องติดตามพระพุทธเจ้าไป พระก็มองเห็นในคนนี้มันจนเหลือเกิน ถ้าเราไปฉันอาหาร บ้านนี้ อาหารก็คงไม่พอ พระสงฆ์ไปทั้งวัดไปทั้งหมดไปทั้งอารามเนี่ย อาหารไม่พอแน่นอน งั้นวันพรุ่งนี้ก็จะขาดแคลนอาหาร พระท่านก็เลยตอนเช้าออกบิณฑบาต บิณฑบาตได้แล้วก็ฉันอาหารจนอิ่ม อิ่มเสร็จแล้วพอถึงเวลาตอนเพล แต่พอถึงเวลาก็ไปฉันอีก พอไปฉันคราวนี้พระพุทธเจ้าเสด็จ แล้วก็คนนี้เป็นคนยากจนคนทั่วไปก็เลยเอาอาหารเนี่ยมาช่วยมากันเยอะเลย ต้องการจะมาถวายพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ที่เป็นบริวาร เอามาช่วยคนยากจนอาหารมันก็เลยมีเยอะ แต่พระอิ่มไปแล้วทำไม ไปถึงก็โยมยกมาถวายพอแล้วพอแล้ว ไม่ต้องเอามาแล้ว